It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ตอนที่ หนึ่งร้อยสาม ของเรากับผมนะครับ ท็อปณัฐวุฒินะครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Well-being หรือเรื่องสุขภาวะในองค์กรกันบ้าง เพราะก็อย่างที่หลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้ว คือสุขภาวะเนี่ยเป็นเทรนด์หนึ่งที่มาแรงในช่วงปี สองพันยี่สิบ นี้เลยก็ว่าได้นะฮะ หรือคุณผู้ฟังบางท่านตอนนี้อาจจะกำลัง implement เรื่องนี้อยู่เลยใช่ไหมครับแต่เรื่องน่าสนใจที่ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันในวันนี้ก็คือว่าในตอนนี้นะครับมีหลายองค์กรที่พยายามที่จะ implement ในส่วนของ well-being เนี่ยให้เป็นหนึ่งในจุดขายหรือจุดเด่นขององค์กร แต่ก็มีหลายที่นะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาลองดูกันนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมองค์กรอย่างไร ผมขอเริ่มจากเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่า well-being หรือสุขภาวะเนี่ยมันดีต่อธุรกิจในทุกๆขนาดเลย ทั้งในด้านของการเพิ่ม productivity ให้กับพนักงานหรือการสร้าง engagement ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันนำไปสู่การเพิ่มผลกำไรให้บริษัทด้วย ซึ่งฟังดูเป็นเรื่องสมเหตุสมผลเนาะ คือพนักงานสุขภาพกายสุขภาพใจดีก็จะทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหม แล้วการที่พนักงานทำงานได้ดีขึ้น ก็จะทำให้บริษัทมีผลการประกอบการที่ดีตามไปด้วยเช่นกัน มันฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่นอกจากมันจะสมเหตุสมผลแล้วเนี่ยมันยังมีงานวิจัยมาสนับสนุนอย่างแน่นหนาอีกด้วย ต้องขอย้อนไปจนถึงปี สองพันสิบสาม เลยนะครับ หรือว่าประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว มีการศึกษาที่เอาบริษัทที่ได้รับรางวัล Corporate Health Achievement Award เนี่ย บริษัทที่เรารู้จักที่ได้รับรางวัลนี้ก็อย่างเช่น American Express หรือ Johnson and Johnson นะฮะ คือนักวิจัยเขาเอาข้อมูลของบริษัทเหล่านี้มาเปรียบเทียบย้อนหลังกับบริษัทอื่นๆในตลาด พบว่าบริษัทกลุ่มนี้นะครับมี performance ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยโดยเฉพาะในเรื่องของ Market Performance หรือมูลค่าหุ้นในตลาด และปีถัดมาก็มีอีกงานวิจัยหนึ่งที่ทำใกล้เคียงกันนี่แหละครับ แต่ว่าทำเจาะจงไปกว่านั้นอีก เป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับบริษัท เอช อาร์ Consult ที่หลายคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับ ก็คือ Mercer นะฮะ ก็คือเมื่อเอาองค์กรที่ได้รับรางวัล Employee Health Management Best Practice Award เนี่ยไปเทียบผลประกอบการ หก ปีนะครับ เทียบกับองค์กรอื่นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย พบว่ากลุ่มองค์กรที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาวะให้พนักงานเนี่ย ตลอด หก ปีมูลค่าในตลาดโตขึ้นเป็น สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่องค์กรอื่นๆใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าการพัฒนา Well-being ในองค์กรเนี่ยทำให้องค์กรเหล่านี้เอาชนะตลาดไปได้อย่างไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และถ้าใครคิดว่า หก ปีเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนพอ มีอีกงานวิจัยหนึ่งครับอันนี้เป็น สิบสี่ ปีเลยทีเดียว คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปี สองพันสิบสี่ โดยใช้กลุ่มองค์กรที่ได้รับรางวัล Coop Health Award นะครับ โดยที่ผู้ได้รับรางวัลก็จะมีที่เรารู้จักเช่น Dell ไอ บี เอ็ม Pepsi Johnson and Johnson แล้วก็ Citibank ประมาณนี้นะฮะ โดยใช้เวลา สิบสี่ ปีเทียบองค์กรเหล่านี้กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะฮะ เขาพบว่าอัตราการเติบโตขององค์กรในกลุ่มนี้เนี่ยโตขึ้น สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดโตขึ้นแค่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็คือต่างกัน สาม เท่านั่นแหละครับ ไม่ใช่แค่มูลค่าตลาดนะครับ อันนี้ยังรวมไปถึงผลตอบแทนในรูปแบบปันผลด้วย องค์กรในกลุ่มนี้เนี่ยให้ปันผลที่ สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับองค์กรอื่นๆในตลาดที่ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วถ้าใครอาจจะกำลังมีคำถามว่าองค์กรที่ได้รับรางวัลเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันอาจจะน้อยเกินไปที่จะเอามาวิเคราะห์หรือเปล่า ล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า ครับเขามีงานชิ้นใหญ่ออกมา เรียกว่าเป็นงาน Meta Analysis จากพนักงานกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน บริษัทกว่า แปดหมื่น บริษัท เป็นงานวิจัยที่ต้องการหาคำตอบสุดท้ายให้กับคำถามที่ว่า Well-being เนี่ยมันนำไปสู่ productivity และนำไปสู่ผลประกอบการที่จับต้องได้จริงๆใช่ไหม ผลลัพธ์ก็แน่นอนนะครับ เป็นไปตามที่คาดการณ์เขาพบว่าความพึงพอใจของพนักงานที่มีต่อบริษัทเนี่ยส่งผลต่อ productivity หรือว่าประสิทธิภาพการทำงานนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังส่งผลต่อเนื่องไปยังในส่วนของผู้บริโภคด้วยเช่นกัน เพราะยิ่งพนักงานมีความพึงพอใจในชีวิตและในงานสูงเนี่ยมันส่งผลต่อเนื่องไปยัง customer loyalty ด้วยเช่นกัน และมีอิทธิพลอย่างมากในการลด turnover ของพนักงานปัจจุบันด้วยนะครับ แต่ก็ในขณะเดียวกันนะครับ หลายๆธุรกิจในตอนนี้มีความกดดันในการสร้างผลกำไรเข้าบริษัท ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ายังไงผลประกอบการเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญของทุกๆบริษัท โดยเฉพาะกับสถานการณ์ในตอนนี้ใช่ไหมครับ แต่ด้วยสภาวะตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ สุขภาวะก็เริ่มกลายมาเป็นเรื่องเร่งด่วน ทั้งในด้านของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะครับ แล้วในตอนนี้หลายองค์กรก็หันมาให้ความสำคัญกับในเรื่องของสุขภาวะกันมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลย แต่นั่นก็อาจจะหมายความว่าองค์กรหลายๆองค์กรในตอนนี้นะครับกำลังประสบปัญหาเดียวกันกับที่ Gallup เขาไปศึกษามา หลายคนน่าจะรู้จัก Gallup อยู่แล้วในฐานะบริษัท consult เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่ง คือเขาไปเจอมาว่าแม้แต่ในกลุ่มของผู้บริหารบางคนเองเนี่ย ถึงเขาจะประกาศว่าเขาให้ความสำคัญกับ Well-being แล้วเนี่ย แต่เขาก็ยังมองว่า Well-being เนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนเล็กๆ หรือว่าเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งขององค์กร แล้วหลายๆบริษัทเนี่ยใช้ Well-being เป็นสโลแกนในการดึงดูด talent เข้ามาเป็นหลัก โดยถ้าดีขึ้นมาหน่อยเขาจะจัดเป็นโครงการแล้วก็จ่ายงานไปให้ฝ่ายบุคคล แล้วให้ฝ่ายบุคคลเนี่ยจัดการวางแผนบริการด้านสวัสดิการด้านสุขภาพต่างๆให้พนักงาน ซึ่งไม่ว่าจะทำมากี่โครงการผลลัพธ์ทางสุขภาวะที่เกิดขึ้นกับพนักงานเองไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ สุขภาพร่างกายของพนักงานไม่ได้ดีขึ้น และสุขภาพจิตก็ไม่ได้ดีกว่าก่อนทำโครงการสักเท่าไหร่ ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ได้ส่งผลต่อ productivity เช่นกัน มันแสดงให้เห็นนะครับว่าการมอง well-being ในฐานะโครงการเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการพยายามสร้างสุขภาวะให้องค์กร มันต้องทำมากกว่านั้นครับ มันต้องทำให้ well-being ในที่ทำงานเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนในองค์กรให้ความสำคัญและนึกถึง ถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามกันมาเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมกำลังพูดถึงอะไรอยู่ ใช่แล้วครับ ผมกำลังจะบอกว่าการที่จะทำให้ well-being หรือสุขภาวะเนี่ยมัน work ได้ในองค์กร เราจะต้องทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองฮะ เพราะว่าไม่ว่ายังไงสุขภาวะหรือ well-being เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมองค์กร และในทางกลับกันวัฒนธรรมองค์กรเองก็ส่งผลอย่างมากต่อ well-being เช่นกันครับ อย่างในการศึกษาเดียวกันนี้นะครับ Gallup เขาก็พบว่าถ้าพนักงานมีสุขภาวะที่ดีนะครับ ตั้งแต่ปีแรกที่เริ่มต้นทำงานเลย ปีถัดๆไปนะครับ พนักงานก็จะมี engagement ต่องานที่มากขึ้น รวมถึงการมีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นเรื่อยๆในปีถัดไปเช่นกัน และในทางกลับกันถ้าพนักงานกำลังเป็นทุกข์หรือมีความลำบากใจที่เกิดจากงาน พนักงานท่านนั้นก็จะส่งผลทางลบต่อสภาพแวดล้อมโดยรวมของบริษัทและทีมของเขา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลกระทบต่อวัฒนธรรมองค์กรเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิดเราจะพัฒนาในเรื่องของสุขภาวะเนี่ย มันสำคัญที่เราจะต้องออกแบบให้มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ขององค์กรจริงๆ และเช่นเดียวกับวัฒนธรรมองค์กรในทุกๆรูปแบบนะครับ ถ้าผู้บริหารหรือผู้จัดการให้ความสำคัญกับมัน แล้วสื่อสารมันออกมา ทั้งโดยการพูดคุย และแสดงออกแบบที่เห็นชัดว่าเนี่ยคือการส่งเสริมสุขภาวะในองค์กร และทำให้มันชัดเจนจนสามารถเป็นบรรทัดฐานให้กับองค์กรได้เนี่ย มันก็จะส่งผลให้พนักงานกลับมามีส่วนร่วมในการสร้าง well-being หรือสุขภาวะในองค์กรกันเองได้มากขึ้น ทั้งของตัวเองและก็ของเพื่อนร่วมงาน แล้วก็แน่นอนเช่นกันครับ ถ้าทางผู้บริหารเองยังไม่พร้อมที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ย การส่งเสริมสุขภาวะในองค์กรอย่างจริงจังเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากขึ้นเช่นกันครับ และเช่นกันกับ core value ตัวอื่นๆของวัฒนธรรมองค์กรนะครับ well-being หรือสุขภาวะเนี่ยไม่สามารถเป็นได้แค่คำโปรยบนกำแพงหรือการทำเป็นโครงการไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่นะฮะ แต่การที่เราจะพัฒนาให้สุขภาวะหรือ well-being เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรได้จริงๆ ผู้บริหารเขาจะต้องพร้อมที่จะ commit กับมันทั้งการสื่อสารและทุกๆกิจกรรมในองค์กรให้สอดคล้องกับการเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับสุขภาวะของพนักงาน และเปิดพื้นที่ให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมของการทำงานที่ทั้ง productive แล้วก็ดีต่อสุขภาพกายและจิต การส่งเสริม well-being ในองค์กรมันจึงหมายถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับพนักงาน รวมไปถึงทุก stakeholder ที่องค์กรเรามีส่วนเกี่ยวข้อง และมันเริ่มจากการที่ผู้นำองค์กรนะครับจะต้องตั้งใจที่จะส่งเสริมและเปิดโอกาสให้พนักงานได้เติบโต และมีสุขภาวะรอบด้าน ตั้งแต่เรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องสุขภาพ และอาจจะรวมไปถึงสุขภาวะทางการเงินของตัวพนักงานเองด้วย และสุดท้ายนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสุขภาวะในที่ทำงานเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับผลประกอบการของบริษัท มันทำให้ตอนนี้หลายๆบริษัทเริ่มหันมาลงทุนในสุขภาวะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะตอนนี้ในกลุ่มของบริษัทที่เป็น High Performing Company แล้วเราก็หวังว่าข้อได้เปรียบในด้านผลประกอบการนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้บริษัทอื่นๆเริ่มหันมาลงทุนในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มันดีต่อสุขภาวะของพนักงานกันอย่างจริงจังมากขึ้น เพราะว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.